ดีแค่ในเรื่องไอ้เหี้ยระบบเกมหัวควยไอ้เหี้ยไม่ได้ระบบซ้ำๆซากๆไอ้เหี้ย
มีคนซาวเวนเน็ตนะครับ
เนี่ย เออทำไมไม่มีแบบลงดันแล้วเลือกได้เลยว่าออฟอยากได้ออฟเนี่ยลงสิบครั้งได้เลือกออฟหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
อ๋อแกเกมก็จบไวดิ
เลือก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 ออฟแล้วไงตอนตีบวกตอนตีบวกมึงก็ไม่นั่นอยู่ดีป่าวะอะไรนะ มึงก็ต้องไปตุ่มดวงอยู่ดีป่าวะ
เลือกไม่ได้
เออ
ถ้าเลือกได้มันจะง่ายเป็นง่ายไปหน่อย
เลือกได้แต่ตอนตีตีบวกขึ้นขึ้นสิบห้ามึงก็มึงก็สุ่มอยู่ดีไอ้เหี้ย
ไปหาที่เปิดกาชา
เหี้ย
ศาลเจ้าศาลเจ้า
เกมหัวควยไอ้เหี้ย
เออ
ระบบหัวควยเนื้อเรื่องโคตรดีไอ้สัตว์
เอาสักจะอ่อน เดี๋ยวอัญเชิญเพื่อนนั่ง เชยได้อีกหกร้อยมา ร้อยเม็ด
เล่น Morning Moon หาตังค์แล้วไอ้เหี้ย
เพิ่งได้ดูหน้าแล้วกัน
ไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่นสเปซคริปโตยังออกไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเล่นลูน่าควยอะไร
อ่า เดือนเท่าไหร่อะตอนนี้
หืม
เท่าไหร่ตอนนี้
พูดถึงอะไรลูน่าหรืออะไรสเปซอะ
ติดเออสเปซอ่ะ
สี่สิบสี่สิบสี่สิบห้าบาท
อุ้ย เรื่องนะ
ระบบแม่งกับแม่งเปิดตัวละครเล่นได้ยังก็ไม่รู้
ถ้าเปิดได้แล้วมั้ง คน อวดกันอยู่ในกลุ่มเยอะเลย เอาใส่ไปดีเนื้อเสือนเชิญ เสือนเชิญเสือน ยงลี่ไอเดน ไม่มีโกโลครับ ใครวะ
ไอ้นัทมึงใช้โล่อยู่ปะวะไอ้ พี โอ อี
ก็ใช้โล่เดโล่กระทาไง
โล่คาถาใช่ไหมโล่เล็กใช่ไหม
เออ ไม่รู้อะใส่ใส่โล่มือเดียวอะ
โล่โล่เฮียอะไรก็ได้ใช่ไหม
โล่เหี้ยอะไรก็ได้ที่ที่ถือมือเดียวอะ
เฮ้ย
โล่คู่ได้ไหมวะ
โลคู่อ่ะ
พ่อมงตาย
โอ้สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งหมื่นพัน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเอ็ดเอ็ดโอ้โห ได้กี่โลวะ ร้อยสามสอง บวก ยี่สิบเจ็ด ร้อยห้าเก้า ร้อยหกสิบได้อะ มา เริ่มดีกว่า โอ้ไม่เป็น ตีไม่รู้ ถึงรับเท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบห้า สาม สี่สิบห้าก็ยังไม่ออก
ก็จะถึงการันตีอะมึงอะ
ยังยังไม่มีไม่มีการันตีด้วย
อ้าวเหี้ยหลุดเรทไปเหี้ย
จัดปากเสีย
เหี้ย
หลุดเรทไปหลุดเรทไป
ถ้ากูรุนเลจริงนะกูจะแช่งให้ เอฟ พี จี มึงเหลือแค่บาทเดียว
เออหลุดเรทหลุดเรทไปเลยเหี้ยเย็ดแม่หลุดเรทเบสฉีฉีไอ้เย็ดแม่เอามาอุ้มนี่เหี้ยเอามาให้อุ้มเลยไป
ที่หน้าบ้านเป็น
สองไอ้สัส
เออออกมาอุ้มมามึงซีอะไรอ่ะฉีฉีอ่ะ
ตีสองตีสอง
อ๋อเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวซีสามโผล่มาให้มึงอ่ะ
ตีหก หวยยิบหายเลย
เออมึงเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวคอยดูกูดูมึงอยู่เนี่ยเหี้ยยังไงฉีฉีออกมาซีสามให้มึงแน่นอนแน่นอนแน่นอน
โคตรชัวร์
แน่นอนไอ้เหี้ยไม่จีไม่จีนก็ดีลุกอะไอ้เหี้ยถ้างั้นอ่ะ ถ้าไม่
โอ้โห
ถ้าไม่ออกมาให้มึงอุ้มอ่ะ
นางกลัวมันนะ
つれづれなるままに日暮らし
เร็ว อัญเชิญเพื่อนนางเอาเอามาเร็ว
すずりに向かい。
ยังไม่ออก โห
กดปุ๊แตกปั๊บโป้เหี้ยฉีฉี
เขาโทรมา นั่นกดเทียร์โล
ไม่โทรมามึงออกมาเยอะจังวะ
แล้วล่ะ ออกมาสองตัวแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ว่างแน่เลย
มึงกี่กี่โลวะเนี่ย
จำไม่ได้เหมือนกัน
เว้ย
กดไปงั้น
นึกว่านับโลอยู่ไอ้เว้ย
นับไม่ นับนับไม่ถ้วน
มาละ
โป๊ะไป
เย้
ฉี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 
ถือชื่อพ่อ
ยี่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 เว้ย
นี่ไง
เย็ดแมม
ไปแล้ว
ไม่หลุดเลทไหวควยเย็ดแม่เอ้ย
ชนะพิ ชนะพิตตี้รอบสามแล้วเนี่ย
ได้ Yae แล้ว Yae
เออยาเอ๋ยาเอ๋แล้ว
ได้ ได้แย่แล้ว
ตัวละครกากไอ้เหี้ย
ก็ได้ข่าวสี่ศูนย์เท่าปิดสี่หกนะ
เอามาเดิน เออก็นั่นแหละไอ้เหี้ยกาก
เท่าเท่าอะไรนะ
ปิด
ฟิตตีหก
แหมถ่ายรูปไว้ เป็นที่ระทึก
อืมที่ระทึก
โอเค เป้าหมายสำเร็จ เรียบร้อย ขอบคุณ สื่ออัญเชิญทั้งหลายด้วยนะครับ
แรงแช่งไม่ไม่ได้ผลนี่เอกที่เอ้ย
แจ้ง นี่ไงมันเป็นตัวบอกว่า เอฟ พี จี มันจะราคาขึ้นขึ้นไง
ขึ้นควยตกไปตกไปต่ำกว่าทีทีไอ้เหี้ย
ใช่ไหม กว่าสีสี
เออต่ำกว่า
สี่สิบสี่
เออต่ำกว่าทีที
เออเฮ้ย มันก็ฉี่ฉี่ สามหนึ่ง เหลือเพชรทำมาหากินหมื่น สาม
เนี่ยคุณ
ไปเจ็ดโล
ถ้ากลับเข้าไปเล่นก็ต้องไปเติมรายเดือนนี้ไม่งั้นนั่นเพชรไม่พอใช้
มันมีของแค่แค่ต้นแผดแหละ
หืม
เพื่อนกูบางคนยังไม่รู้เลยเออว่าฟาร์มอะไรบ้าง
บอก ไม่รู้ใส่ใส่เหี้ยอะไรก็ใส่ใส่ไปเหี้ย
เพื่อนกูยังไม่รู้เลย
ใส่เซตใส่ฟ้าใส่เซตเหี้ยอะไรก็ใส่ใส่ใส่ไป
เดี๋ยว
มีอะไรก็ใส่ใส่ไปเหี้ยไม่เสร็จเซตกายภาพให้มันก็พอแล้วเหี้ย
อ๋อ
โอ้สู้ฟิตก็ไม่ได้
เออที่ที่ถูกอ่ะ
ฟิตกายภาพบูบบูบ ชายติดขี้บูบตายเหี้ย
อ๋อฟิตตายนะ
เรียบร้อย
ตายติดขี้
แหม เอ๊
โตสว่างเจี๊ยบ
やっとわらわのことを思い出したか。
อืม หวานเชียว
อ่า
เดอะแบก
今こそ出陣の
ไม่รู้
นี่ แล้ว
เข้าไปเปิดตัวอวยดีไหมเนี่ยไม่อะ
ก็เปิดก็เปิดไปดิเปิดแค่
เปิดแล้วก็ไม่ได้เล่นเออเปิดแล้วไม่ได้เล่นเปิดทำไมวะ
เปิดเป็นประจำครั้ง
มีเปิดแล้ว
แอะ
เปิดแล้วไม่ได้เล่นเปิดทำไมวะ
อืม ก็เหมือนมึงเปิดมึงเปิดใครวะ ยูล่า
นั่นแรงอวยล้วนๆเลยหัดชิ่วล้วนๆเลย
เออ
ก็ตอนนั้นยังเล่นอยู่นี่คุย
ถ้ามึงยังเล่นจริงๆจริงตอนนั้นมันต้องปั้นให้ฟูลดิวะ
<laughs> เอ้ามึงถือมึงไม่รู้จักคติกูเหรออวยไวฟูแต่ปั้นไม่สุดอะคุยอะไรเฮีย
จะหาเรื่องกูอีกที
เออ
เดี๋ยวที่ไหน
เออเรื่องปกติของกูอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูอวยไวฟูกูไม่ได้กูไม่ได้อวยให้ปั้นที่สุดไอ้เหี้ย
巫女
อยู่ตาม
ดี
修行の会では。
ตามเกิดไปไอ้สัตว์
จะมีการขึ้น
เออ แค่ตัวละครมาเล่นสนุกสนุกตามอะไรนะ เทคนิคมันก็พอแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้อง
อะไรนะอะไรอะไร อะไรเทคนิคนะ
เออ
เทคนิคแท็กติก
แท็กติกเออแท็กติกตามการเล่นของมันนะเออวิธีการเล่นวิถีไงวิถีมุชิโดของมันนะไอ้เหี้ย
จิโดพ่อ
เทคนิค เทคนิคแล้วกันนะ
เออเทคนิค
กูงงเลยแท็กติกกับเทคนิค
เออใช่
เป็นอะไรนะ เทคเทคนิค
เออ
เทคนิค
เทคนิค
เบลอัพเบล
宮司代
เอซีเซิร์ฟมามาอย่างจบ
ยังไม่เห็นนะ
ไม่แจ้งแอดมิน
ไม่ใช่ยังไม่เห็นเอ่อ ยังไม่มานะ
冥界にまで上がるには。
โอ้
近の八重堂の小説は異世界転生ものが多すぎる。うん。自分たちの世界が。
ตอนนี้แอปบิดดีด้วย
โดโคล่ามาร์ยอด
โคล่ามา
อะไรวะ เดี๋ยวที่อะไรกับโคล่ามาร์ท
หิว
มา คำพ้องคำพ้อง
หิวแหละหิวแหละ
หิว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 
มันมันเหมือนโคล่ามาร์ทตรงไหนวะ
หิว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 
เหี้ย
เนี่ย พูดถึงโคล่ามาร์เราก็รู้จักเพลงเปิดตัวของโคล่ามาร์นะเว้ย
อยากกินขนมหวานเนี่ย
อยากกินขนมหวานอยากกินขนมหวานอยากกินขนมหวานอยาก
สัตว์เอ้ย รู้ทางกูอีกเว้ยแย่ว่ะ
มีสักกี่เพลงวะ
กินขนมหวานอยากกินขนมหวานอยากกินขนมหวาน
ถามจริงมึงยังยังจะเปิด มึงจะเปิดอีกเหรอมึงมีเด็กเปรตอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
แอนตึมอะแอนตึม
ฮะ ไม่เกี่ยวกับเปิดไม่เปิดหรือมีเด็กเป็ดถ้ากูอยากเปิดกูก็เปิด
มันอยู่ที่ใจ
เออ
อุ้ยเหี้ยสัตว์โคตรแรง โอ้กูกูชนะแล้วเกมนี้ จบแล้วเหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย พี โอ อี กูสบายแล้วเหี้ยเล่นนี้ ไอ้เหี้ย
คุณไลท์
แม่ไอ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 ท่อนเนี้ยแบบแม่งแบบ เหมือนอ้าปากแล้วแบบเย้ยยิงขนมหวาน เหี้ยแบบ เสียงแม่ง ไอ้เหี้ย นึกสภาพออกแบบเหี้ยอ่า
อืม
กินขนมหวาน
ลงแดงไอ้เหี้ย
ไอ้วิสิตมันไปมัน ลองกดตู้ก็ได้
กดโต้วะเหรอไอ้เหี้ยให้หลุดเลทหลุดเลทได้ดาบเขียวอ่ะมึงอ่ะ
จะขัดสอง
เออ
โอ้แต่ดาบเขียวแม่งไอ้เหี้ย
หลุดเลทจนได้ขับขัดหกไอ้เหี้ยนั้นมึง
ไม่ไม่นับว่าหลุดอะไอ้เหี้ยกูบอกเลยว่าแม่งก็ก็ดีว่ะ <laughs> ก็ดีว่ะ
ก็ตัวเนี้ยน่าเสีย ยังไม่ออก เออลืมล็อก อากุระอะไร ผมอยากกินขนมหวาน ยังไม่ออก น่าจะเอาอันนี้แหละอันเนี้ย เนาะ ไม่ออก What the fuck โห ว่าไป
ได้เวลาเปิดเพลงใหม่แล้ว
ไปขอเพลงเวลหน่อยโอ้ยมาละ
ไม่ให้เหี้ย
โอ้โห อัดเขียวอัด <laughs> โอเค ขาดดีไหมเนี่ย
เอ้ยอยู่ดีๆไอ้เหี้ยมาดราม่าอะไรเนี่ยไม่ดราม่าดิ
ไปก่อน
ตอนตอนแรกตอนแรกหยอกๆกันอยู่ดีๆตอนแรกหยอกๆกันอยู่ดีๆแล้วเขาก็บอกว่าเอออยู่ด้วยแล้วสบายใจนะ
อืม
かつて天空には栄光の王国があった。
แต่แต่เราอยู่ด้วยแล้วเรา
เราเล่นเกมอยู่อะตอนเนี้ย <laughs> ไอ้โจ้ไอ้เหี้ย <laughs> ควยไอ้โจ้ ชัดๆนะไอ้โจ้ไอ้เหี้ย ไอ้โจ้
ไม่แต่เราก็รู้สึกดีเหมือนกัน
อืม
อย่าอย่าอย่ามาพูดไอ้เหี้ยสาบานมันก็ตายฟรี
<laughs> เหี้ยจริง
ฉันละเกียจเด็กเซนส์ดีแบบเธอจริงๆเลยไอ้น้องนนท์
ๆเด็กเหี้ยฮะ
ไอ้โจ อย่าพูดแบบไอ้นัทเอ้ยไม่ใช่ไอ้นัทหรือใครพูดว่า โจไอ้เด็กเหี้ยหรือหรือแบบ
ไอ้ไอ้เหี้ยขี้เปล่าวะ ไอ้ขี้เปล่าวะ
มั้ง
คีแบบว่า
เออไอ้ขี้ไอ้เหี้ยไม่ใช่กูอะไรไอ้เหี้ยไอ้โจไอ้ขี้อะมันไม่ใช่เสียงกูหรอก
สักคนแหละไอ้เหี้ย โถ่
ต้องไอ้เสียงขี้
เลน
เออ
เรรถ
โอเคเท่าไหร่นะพันสอง
โอ้โห ยอด
แต่ผู้เล่นเกมชินเดี๋ยวนี้แม่งลดน้อยไปเยอะป่าวะ
ก็มีทั้งหน้าใหม่ และหน้าเก่าที่เลิกแหละ
ถ้าเขาไปเล่นแต่ในเรื่องมันก็ได้แหละไอ้เหี้ยแต่ในเรื่องมันไม่ได้มันไม่ได้ต่อแบบเล่นได้ทั้งวันแล้วก็จบนี่หว่าเนื้อเรื่องยังน้อยอยู่
มีมีแบบน่ารักไหม
มัน quest มีเยอะ
ผู้เล่นน่ารักอะไรเงี้ย
อืม
รักไป
เรียก
ไอ้
ติ๊กเกอร์ป่ะนะ
คนเล่นน่ารักอ้อก็มึงก็ไปดูนั้นดนแหละคิด
กิมิโนโตะ
เออ
ไอ้เหี้ยโคตรฝืนนะไอ้สัตว์
เกือบแล้วเกือบจะเป็น
คิมิโนโตะอ่ะคิมิโนโตะ
เซิร์ฟเวอร์คนไทยอย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่ไปสิ อาหารกู
เอ้ยไอ้เหี้ยบัฟเหี้ยนี่มันดีจริงๆเลยชีวิตสบายกูกูสบายขึ้นเยอะเลย
เอาอะไรมา
ของของของไอคีเป็น necromancer ใช่ไหมกูนี่โปเกมอนเหี้ยเรียกเรียกแมงเป่ามาไปเลย
เป็นเลย
ไปเลยปิกาจู
ไปเลยอะมีลูกเกา
ไม่เสียงเหมือนลิง
ดาบเขียวจะย่อยรวมดีไหมเนี่ย
よっ。
เป็นไรดีกว่า
私についてきてください。
ふむ、男児からの誘いであればよかろう。
課外活動かな。
อะไรจีซัส
ฟัก
律令。
จีซัสอีกแล้ว
อู้
จีจีซัส
呪言。
ฟักฟัก
律令呪言。直呪言。
逃げ道はありません。
เล่นอะไรเนี่ยเห็นไหม
ほっ。
กูต้องหาถุงมือ เออนันนนท์กูรู้แล้ว
ว่า
ไอแอลกอฮอล์เอาไว้ทำอะไร
ทำอะไร
เวลามึงยังไม่มีถุงมือตอนต้นเกมอ่ะมันสามารถใช้ล้างมือได้เว้ยแล้วมึงจะไม่ซิก เวลาแบบเวลากินของกินข้าวหรือดื่มน้ำอ่ะ
ไม่ซิกเหรอซิกเรตอ่ะ
significant อ่าไอสัตว์เจอกูเล่น
เฮ้ย
สูตรมหาลัยเข้าไปไอสัตว์
ยี่โอ้ยแม่โอ้เด็กอินเตอร์แตกเลยอย่างงี้
เออ
よっ。
ซิกไม่ซิกอ่ะมึงมึงซิกหรือมึงไม่ซิกถ้ามึงไม่ซิกมึงไปแก้มาใหม่
直。
見切りました。ここより寂滅の時。
สตรอเบอรี่ซิกเรต
ไออะไรวะศูนย์ศูนย์จุดศูนย์จุดห้า significant ที่ศูนย์จุดสองห้า
จุดสองห้าละ
ไม่ใช่ศูนย์จุดสองห้านี่ศูนย์จุดห้า
อุ้ยระเบิด อุ้ยเชี่ย
具現化せよ、呪言、直。
กูว่าอาหารที่ย่างไว้ใน DayZ กูว่ามันต้องมันต้องมีวันแบบผ่านไปกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงเน่าอ่ะ
โอ้มีมีมี
ไม่ใช่ว่ามันคงไม่อยู่ตลอดไป
เห็นเขาบอกเนื้อแบบดรายอ่ะมันอยู่นะ
อืมแต่กูแดกก่อนเลยเนี่ยเนื้อแบบดรายเนี่ย
อืม
คือตอนเนี้ยกูอยากได้ถุงมือเว้ยแต่กูได้แต่รองเท้าบูทเนี่ยโคตรเซ็งเลย
ไปเลยก็ได้
ฮะ
ก็ได้มั้ง
อ่ะแล้วกูเป็นเหี้ยอะไรอะเนี่ย
อืมแหละ
อ้วกแตก
พวกแตกเป็นยังไงวะ <laughs>
โอ้แตกแหละ
กูแดกไก่ไปตั้งหลายชิ้นไอสัตว์อ้วกแตกไม่เป็นไรกูยังมีเนื้ออยู่ไก่ย่างกูแม่ง
うむ。
หมดกันไอสัตว์
ไก่ย่างวิเชียร
วิเชียรนี่ชื่อพ่อเขาพ่อใครปะวะ
ไม่ใช่พ่อกูอะ
เอ้า ไม่ใช่พ่อเพื่อนอ๋อไม่ไม่เคยเห็นกันเหรอไก่ไก่ย่างวิเชียร
จาก
กูถามไก่ย่างวิเชียรกับกับกูเอาไก่มาย่างมัน
เขามีสูตรไงเขามีแบบ
เหมือนมึงบอกไก่ทอดหาดใหญ่ไอ้เหี้ยมึงก็แค่เอาหอมเจียวมาเนี่ยไอ้เหี้ยไก่ทอดหาดใหญ่ไอ้สัตว์
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวแบบกูเคยเล่นกับเพื่อนไอ้เหี้ยเนี่ยมึง
遊んではいられぬ。直律令。
เนี่ยไก่ทอดธรรมดาเปลี่ยนให้เป็นไก่ทอดไข่ใหญ่ ทำไงวะไอ้หนุ่ม
呪言。
นี่ไอ้เหี้ยมึงเห็นหอมเจียวมันโป๊ะแม่งไอ้สัตว์เนี่ย ไก่ทอดหาดใหญ่
อืม
有限なる来世。
อืมใช่ เด็กหาดใหญ่แม่งบอก ของแท้ต้องใส่เทียมเจียวเยอะๆใส่น้อยก็ไม่ใช่
ใส่น้อยอ่ะเขาไม่เรียกไก่ทอดหาดใหญ่ เขาเรียกว่างก
<laughs> งกแอดหาดใหญ่
ครับว่า
เสร็จแล้วนนท์เมื่อกี้แบบ
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปเอา
เหมือนเหมือนเรียกวอลเหมือนกัน
โอเค
เพลงเพลงมึงก็บิ้วให้กูตีกับมอนเหลือเกินไอ้เหี้ย